มดลูกหย่อนหรือมดลูกต่ำคือภาวะที่มดลูกเลื่อนหลุดลงต่ำมาอยู่ที่ช่องคลอด ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่มีภาวะนี้มักจะมีอวัยวะอื่นๆในอุ้งเชิงกรานหย่อนลงมาด้วย เช่นกระเพาะปัสสาวะหย่อนหรือลำไส้หย่อนเป็นต้นค่ะ ผู้ที่มีภาวะหย่อนเพียงเล็กน้อยอาจจะไม่แสดงอาการใดๆ แต่ผู้ที่มีภาวะหย่อนค่อนข้างรุนแรงอาจจะมีอาการดังนี้ค่ะ รู้สึกหน่วงเหมือนถูกถ่วงบริเวณอุ้งเชิงกรานหรือรู้สึกเหมือนมีอะไรโผล่ออกมาทางช่องคลอด มีเลือดออกทางช่องคลอด มีตกขาวมาก หรือรู้สึกไม่สบาย หรือลำบากเวลามีเพศสัมพันธ์ค่ะ อาจมีปัญหาเกี่ยวกับการปัสสาวะ เช่น ปัสสาวะได้ช้า ปัสสาวะไม่สุด หรือปวดปัสสาวะตลอดเวลา บางรายอาจมีอาการปัสสาวะเล็ดเวลาไอ จาม หรือออกกำลังกาย กระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยๆ มีอาการท้องผูก ปวดหลังส่วนล่าง หรือเดินลำบากเป็นต้นค่ะโดยสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะนี้ประกอบไปด้วยอายุที่สูงขึ้น การคลอดบุตร การเข้าสู่วัยทอง และน้ำหนักตัวมาก มีเนื้องอกในมดลูก มีซีสต์ในรังไข่ เพราะอาจจะทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานถูกถ่วงให้ตึง หรือแม้แต่ผู้ที่ผ่าตัดบริเวณอุ้งเชิงกราน เช่น ผ่าตัดมดลูก ผ่าตัดกระเพาะปัสสาวะ เป็นต้นค่ะ หรือแม้แต่ผู้ที่ยกของหนักๆเป็นระยะเวลานานในมุมมองการแพทย์จีน ภาวะมดลูกหย่อนมักจะเกิดจากภาวะพลังลมปราณของม้ามพร่อง ซึ่งพลังลมปราณของม้ามจะทำหน้าที่ในการเหนี่ยวรั้งอวัยวะต่างๆให้อยู่กับที่ ในผู้ที่มีภาวะพลังลมปราณของม้ามพร่อง อาจจะมีอาการไส้เลื่อน กระเพาะปัสสาวะหย่อน ริดสีดวงทวารเป็นต้นค่ะ หลักการในการดูแลในการแพทย์จีนจะเน้นการบำรุงม้าม เพื่อเสริมสร้างพลังลมปราณให้แข็งแรง ให้สามารถเหนี่ยวรั้งอวัยวะต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ หากใครที่กำลังมีปัญหาภาวะมดลูกหย่อน การแพทย์จีนมีทางออก เอินเวย์มีทางช่วยค่ะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาแพทย์แผนจีนของเอินเวย์ได้นะคะ และอย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม และแชร์ข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ